สวัสดีครับบ่าวเหนือสาวอีสานมากินปลาเที่ยวครับ มาเลยครับมากินข้าวแลงเนาะ มื้อตอนเย็นพุ่นละผู้ภาษากลางพุ่นละ <laughs> จอผักกาดอาหารแบบภาคเหนือครับ ใส่เนื้อหมู ใส่กระดูกหมู ครับ ปลาล่าปลาล่าแห้งปลาแห้งปลาห้าแห้งเนาะภาษาเหนือเนาะ ห้าแห้งภาษาอีสานเนาะห้าแห้งเหมือนกันบ่
ปลาแห้งอ่ะ
ปลาแห้ง
อืม
อืมแต่เป็นตัวน้อย
อืม
นี่ครับ ใช้ทั้งสองอย่างเลยกับพริกขั่วแค่นี้ครับอาหารเหนือง่ายๆเลย แต่อร่อยนะครับฝีมือของสายสารอร่อย กระดูกหมู อืม เคี่ยวกับฮักเลย
แขวบ่แข็งแรงเฒ่าแล้ว
อืมการใส่กระดูกอ่อน การน้ำมันพริก เกี่ยวกับรุด อืม ถ้าจะพี่เรียกว่าต้มก็ก็ต้มก็แม่นเนาะ แต่ก็ลองทำเหมือนบ่าวเหนือ ต้มในกรุงเทพต้มในยังนี่บ่มีแล้วเอ้าต้มภาคอีสานนี่นะคราวนั้นไปทำต้มแบบนี้นะเนาะ
บ่มีอะ
มีอะแต่ถ้าภาคเหนือถ้าต้มแบบนี้มีบ่เลอะแต่แต่ภาคเหนือบ่เรียกว่าจอผักกาด
ลองเบิ่งคนทั้งอีสานทั้งภาคกลางทั้งภาคใต้เนาะ
อืม อืม
มีทุกคนที่บ่เคยกินไหม
อืม
อยากลองกินเบิ่งให้กินเลยเนาะ ผักกาดมีอยู่ทั่วโลก
อืม อืม โอ้ ฮ้อน ชาวอีสานฮ้อนดิ
เออ กระป้องไว้ไหม
ขยับขยับโต๊ะพี่หน่อยเอา
อืม
ดูนะพี่เพิ่นว่ากล้องมันเสียงดังว่าซั่นเอ้า ขนาดกล้องไม่ห่างเลยเด้ ปั๊บเป็น
ปรับกล้องมันได้เป็น
ถ้าใครใจโกโปรห้าก็แนะนำเลยเนาะ อืม ต้องแอมพริกแห้งคนเหนือรู้เลย
เป็นยังไงแอมพริกเพราะว่าอยู่นี่มันมีพริกเนาะไอ้ว่าบ่
อืมมีพริก ว่าอยู่ในถ้วยนี้มันมีพริก
อืม
ก็แปลกนะเนาะแล้วที่จะตำ
เป็นอย่างที่บอกพริกใส่
แหม่มันก็เป็นแกงอย่าง
เป็นเรื่องเป็นเมนูเด็กน้อยพร้อมเด้อ
ไม่เป็นไร อืม ถ้าร้านอาหารเหนือมีขายแม่นบ่
นี่
แต่ถ้าร้านทั่วไปนี่มีเนาะ
จักแล้ว น้ำตลาดแลงน่ะสิมีตลาดแลงตลาดเช้าอยู่ภาคอยู่ตลาดเชียงรายก็มี
ถ้าเป็นตลาดเชียงรายมันก็มีเนาะแต่อู้ว่าภาคอีสานก็มีเนาะ
อืม บ่มีแล้วเดี๋ยวเสียมาขาย
อืม ก็เหมือนเขาถ่ายคลิปไว้แชร์ประสบการณ์ให้พี่เนาะ แล้วคนอยากกินอาหารเหนือ
ได้กินทุกอย่างอย่างอยู่บ้านเฮาแต่เฮาก็ดัดแปลงเอาเนาะ
อืม
สิให้ครบคือบ้านเฮามันก็บ่แม่นลางเที่ยก็ได้นะ
มันกินได้อยู่บ้างเคี้ยวหักบอก ใส่เข้าไปสามรอบแล้วออกมาเนี่ย
เอาได้กินไม่ได้ก็จะไปกินเนี่ยไอ้เคี้ยวล้นดอก
ได้อยู่ เปิดออกมาสามรอบแล้ว
เคี้ยวล้นมันสิยำเคี้ยวเจ้าของอะ
อืม
ไม่เหลือ
คนในกรุงก็กินอยู่บอกเฮ้ยกระดูกอ่อนเขาก็กินเนาะ
กินละ
เจ๊
ตั้งที่มีผัดเผ็ดกระดูกอ่อนมีคั่วกลิ้งกระดูกอ่อนมีหยังคือกันล่ะ
ที่เท่าแกงเขายังมากินเนาะ
เขาเก็บมากินทอดเนื้อหมูคนเนาะ
เนาะ
บ้านเขาขายดีคืออย่างนั้นซุปเปอร์คนซื้อดีคืออย่างซี่โครงหมู
น้องว่า
มีแต่เฒ่าแก่เขาล่ะบ่กิน
ไปกินเนื้อย่างมาเลยเนื้อไม่แค่แค่แค่ออก ขีบออกเลยครับโอ้บางหน่อยจะเอาไปเก็บไปขีบกินคืน <laughs> คุณเป็นได้
ว่าแต่อันไหนใหม่น่ะบ่กินโลด คนไทยเฮายัง มะเร็งมะเริงบ่กิน กินหมดอันหยังก็ หมูปิ้งอันหยังอะนะไม้ละห้าบาทน่ะมันก็ไหม้หมดแล้วบ้านเฮาอะ
โอ้อร่อย ฮะ เป็นอาหารหลักของภาคเหนือเลยนี่
งานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานหยังต้องมี
งานแต่ง งานบุญ
งานทุกอย่างอะ
อืม เกี่ยวเข้าตีเข้า
ทุกอย่างเลยที่มีอืม เอากินปลาใหญ่
อืม ป่าบ้านสาวอีสานมิตร้
โอ ย มันก็มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ละ ปลาชี
เดี๋ยวเพิ่นมาไปนอนบ้านพุ่นเนี่ยเมื่อไปอยู่บ้านพุ่นตายเลย
อืม
พูดเล่นซื่อๆเลยครับ ป่าใหญ่เบิกทรงให้อยู่
กินหมดแล้ว
อืมหมดแล้ว
หมูนี่มันหลายๆเนาะ
อืม
แต่ว่าใช้น้ำมันนี่นี่ ไม่ใช่น้ำมันมะเจ้าหนักๆอีกอ่ะ
อืม อร่อย ต้องใส่เนื้อหมู
อืม
ถ้าจอประกาศใส่เนื้อหมูนี่มันอร่อยอะ
ไม่เอา
ใส่จิ้นส้ม ใส่ส้มก็มีอยู่เนาะ มีอยู่
โอ้ มันเป็นแกงบักบังอยู่
นี่ก็เหมือนกันกะ
ของส้มเหมือนกันนะเนาะ
อืม อืมอร่อย โอ้
มันเป็นรสชาติ ถ้าที่เราคิด ถ้าคนที่ถามว่าบ่เคยกินจอผักกาดรสชาติมันเป็นจั่งใด รสชาติมันสิคือ ผักกาดดองต้มใส่กระดูกหมูแต่มันหั้งสิบ่ส้มปานนั้นเนาะ ได้ว่าบ่
วะ เหมือ
เอ้ย
เหมือ
ผักกาดดองต้มใส่กระดูกหมูมันก็บ่มีกะปิเนาะ
อืมมีกะปิ มีกะปิแหละ ลองทำดูดีกว่า
อืม
จะรู้เลยว่าบางอ้ออยู่ไหนเนาะเออเหมือนกับบางอ้อนะบนนี้สีเล็กซิมึงอะ จะรู้เลยว่าบางอ้ออยู่ไหนเลยครับ อ๋อนี่นะ เพราะว่า กะปิเนี่ยคนใต้ก็กิน
อืม
คนภาคกลางก็กินกรุงเทพไหมเนาะ
ทั่วทุกภาค
ตัวทุกภาค
อืม
ง่ายๆเลยครับวิธีการทำก็เข้าไปดูคลิปของบ่าวเหนือสาวอีสาน ก่อนหน้านี้เลย โอ้ เลย เลยติดปากเลยว่าอร่อย พอบ่าวเหนือจนบ่ค่อยโทรมาก็ดูคลิปเนี่ยเนาะ ดูแค่คลิปแค่นี้ก็
กินข้าวแซ่บซะมื้อเหรอ
หมอ
อืมเผ็ด
อืม อืม
ถ้าคนไหนจะกินจืดก็กินจืดไปเลยไม่ต้องกินพริก
ผมรู้เลยคนอีสานมาดูคลิปนี้ ต้องลองทำกินเลย เนี่ย
ภาคเหนือเอิ้นปลาอย่างไง
โอ้ต้องวิญญาณผา
ปลาคาบของ
ฮะ
ปลาคาบของ
เป็นยังไง
อันจากแล้วเอิ้นปลาคาบของ อืม
โอ้มีหอดกั้ง
มีก้างหมกลายอ่ะ
หรือตุ่นหน่อยแหละ
ยำไปเลย
หรือตุ่นหน่อยแหละ
ปลาตัวเถอะจังว่าวิญญาณป่าเถอะ เอามาตากแห้งเราไว้ถ่ายทอดเอาด้วยปลาคาบของ
ถ้าไปพี่คนที่ดูคลิปนี้คนแม่คนบางเหนือ
อืม
บางเหนือแนะนำผักกาดดอก
อืมผักกาด
ผักกาดดอกจะอร่อยแต่มันมีดอกเหลืองนะ
กาดดอก
จะอร่อย
กับผักกาดหินเนาะ
อืม แต่ถ้าคนอยู่เกาหลีที่ดูคลิปบางเหนือก็เอาผักกาดที่ของหาในในซุปเปอร์ได้นะครับ ลองทำดูเลย
ได้ทุกผักกาดเลย
อืม ถ้าว่าอร่อย ก็คงใส่ผงชูรสหน่อยนึงเนาะถ้ามันอร่อยก็ใส่ผงชูรสหลายๆนะ
เฮาใส่น้อยเดียวก็แซ่บคือเก่าล่ะ
จะไปขาดจากปิกะปิเนาะ อร่อย อืม อืม
ใส่ปลาแห้งพร้อมมันแซ่บดีเนาะ
อืม
มันจะได้กินปลาพร้อมเลย
อืม
ปลามันก็บ่แม่นขาวปลาขาวเนาะมันเป็นปลาแห้ง
แต่ถ้าบางครัวไปใส่เนื้อหมูก็ใส่ปลาแห้ง แต่บางครัวถ้าใส่ปลาแห้ง ถ้าแห้งนี่ก็ไม่ใส่เนื้อหมู
เดี๋ยวเราใส่ทั้งสองอย่าง
สองอย่างเลย
เฮ็ดเที่ยนึงได้กินสอง
อืมโอ้ บะขามด้วยนี่
เดี๋ยวเราเพิ่มความเปรี้ยว
จริงๆครับเป็นงานวัดเพิ่นจะมีด้วย
อืม
เพราะว่าเป็น ทำได้เร็ว นี่นะ ต้องไปโคกพี่โคกอย่างนี้นะ
มีจะจีกับพริกแล้วก็แล้วกลัวพริก
อืม
แล้วมันเป็นเมนูเด็กน้อยกินได้ป่ะ
อืม แล้วถ้าตอนเที่ยงเที่ยง พ่อเป็นพ่อเบ้าเนื้อทำอาหารเองโดนกระทำแบบนี้นะครับแต่แค่จะไปใส่เนื้อหมู แค่ใส่แต่ปะห้าแห้งนี่นะ
อืมเป็นปลาแห้ง
อืม มันห้อนอยู่บ่
อืม นี่มาเข้า ในถ้วย
อิ่มอยู่ พอละ กินเนื้อหลายๆกินข้าวหลายๆกินข้าวหน่อยๆนึงเนาะ
เนื้อกับผักก็กินน้อยๆ ข้าวกินอะไรแต่แกซื้อ
ก็มีพี่คนหนึ่งบ่ทักก็ว่าเวลาวางถ้วยวางช้อนแบบนี้มันดังก้งๆเก้งๆผมบ่รู้จะแก้จังไดครับเนาะ
อืม อืม ปรับกล้องไปให้เป็น วางค่อยๆเอา
อืม
วางจ้อนค่อยๆ
ก็ทำเนี่ย
อืม
ไปขายจากบ้านเขาได้บ่ มีของอยู่เนาะ อืม
ยาก
ได้เดี๋ยวจันน่ะ มันจะส้มๆจะว่าต้มจืดก่อนบ่แม่น มา เพราะมีกะปิ ลองทำมาละง่าย
ถ้ากินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเนาะ เพราะว่าคนเหนือกับคนอีสานเขาจะกินข้าวเหนียวอยู่แล้วเนาะ
อืม โอ้หม้อเขาจะระเบิดอีกแล้ว อืมอร่อย
เหลือแต่
เดี๋ยวจะเนื้อ
ผักกับน้ำเกลี้ยงตับ
น้ำ น้ำอร่อย
ผักกับน้ำเกลี้ยงตับเดี๋ยวแต่เนื้อเอา
น้ำมันอร่อย
ญาติกันกินผัก
เนื้อหมูกับปลาแห้งปลาล่าปลาล่าแห้งอะไรไป อืม อืม
ฮะ
กัดใส่เนื้อห้าง เนื้อหมู เหลือแต่หัว อร่อยครับ ลองทำดู เนาะ
ลอง
อร่อย
ต้องลองเมนูง่ายๆ
อืมจอประกาศต้องลอง เหมือนบ่าวเหนือสาวอีสานลองทำอาหารเกาหลีเนี่ยเนาะ
<laughs>
เพิ่นบอกวัตถุดิบวัตถุดิบมาเขาก็ดูในคลิปแน่ เนาะ
เบิ่งในรายการทีวีบ้านเขา
ว่าอืมเบิ่งรายการทีวีบ้านเขานะครับ ว่าไอ้จ้าจำเนียนทำแบบไหนแต่เราไปถามวัตถุดิบเท่าแก่ว่าเออส่วนผสมมันมีอย่างแน่มีอะไรบ้างเนี่ยเนาะ
อืม
นี่แหละครับ ขอให้พี่ทุกคนเนาะที่เข้ามาดูคลิปของบ่าวเหนือใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ ขอให้มีความสุขกับใช้ชีวิตแต่ละวัน ขอให้สบายเนาะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายครับผม ขอบคุณครับอาสาร
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ